สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ที่รับชมน้องน้ำเพชรในช่องพังแสงดาวแฟมิลี่นะคะ ค่ะ น้องน้ำเพชรจะช่วยพ่อเก็บขยะแล้วนะคะ เพชรจะช่วยพ่อเก็บขยะนะคะ ช่วยพ่อกวาดใช่ไหมคะอ่ะ อ่ะช่วยกวาดเลยช่วยพังคะ นะคะ น้องน้ำเพชรจะช่วยพ่อกวาดขยะแล้วนะคะ วันนี้
ตรงนี้
มุด
มา
ไป
อืมอืม อืมมาเร็ว
อ่ะจะไปกวาดขยะกับพ่อไป
มาช่วยก่อนเลย
ไปเลย ไปถือไป
เออ กวาดเลยกวาดเลยดิ กวาดดิเออ เดี๋ยวมากวาดหนังที่ไม่ทำมันแต่ มานี่เซ็ต
จะช่วยพ่อเก็บขยะกวาดขยะแล้วอ่ะไปกวาดเร็ว
มาเร็ว
ไปเร็ว
มากวาดนี่เซ็ต
อ่ะไปเอาไป เพชรถือไปถือไปให้พ่อถือไปให้พ่อ ถือไปให้พ่ออ่ะพ่อถือไปอ่ะเรียกพาน้ำเพชรถือไป ก็ลองดูนะ
กวาดไป
<laughs> เพชรกลัวนะคะคุณแม่น้ำหวาน
เนี่ยไอ้เหือแรงว่าน
กิกิกิ อืมจะช่วยกวาดแล้วจะช่วยกวาดแล้ว เอาไปให้พ่อไป
นะ
เพชรเอาไม้กวาดไปให้พ่อ ถือไปถือไปไอ้ลวดแล้วแล้วพี่น้องไม่ลวดลวด
โอ้ มึงหายเรียกดิ่งนี่มันมึงหายเนี่ย
โอ้โห ถือไม้กวาดไปให้พ่อเอาพ่อรับสิถือไม้กวาดไปให้พ่อแล้วนั่น โอ้ยมัน
เออกวาดเลยกวาดเลย
เอากวาด
กวาด กวาด เก็บกวาดเออเก็บ กวาดเออ กวาดเออกวาดช่วยพ่อเลยเออ เก่งเลยว่ะ เก็บกวาด กวาดเลย
เก็บขึ้น เก็บขึ้นสิอ่ะเก็บ
นอนเร็ว นอนเร็ว กวาด
กลัวพ่อไปเอาไม้กวาดเอาเก็บสิเก็บ อ่ะไม้กวาดละกินนมแล้ว
ปั๊บเอ๊ะเมื่อกี้ตัวเลยไปเรียกปั๊บเลยกันดานที่มันนี่ นี่
หวานหวาน
อ่ะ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 ปอ อ่ะได้วันวันนี้ปอมา เก็บเลยนะ
เอาเอาไม้กวาดสิเอา
เอาเป็นเอาไปกอดเก็บเลยให้แม่ เออเด็กขี้เกียจครับไปแล้วครับ
เป็นไรวันนี้ อ่ะ น้ำเพชรจะช่วยเองนะคะดูดูเอา
กอดเลยกอด
เอา
เก็บมาเอาทิ้งอะไรตรงนั้นน่ะเอามานี่ เก็บ โอ้ย
มาช่วยกวาดทางนี้
นัก นัก
นี่นี่คุณแม่น้ำหวานกินน้ำไหมนี่หนูไม่ช่วยกวาดเขาก็มากินน้ำไหมเร็ว หนูหนูไปช่วยเก็บพี่ปั๊บเร็ว เพชรไปช่วยเก็บพี่ปั๊บหน่อยเร็ว
ฮะไปครับ ฮะ
จะช่วยกวาดแล้วค่ะ อ่ะนึกว่าจะช่วย
อ้าวเพชรกินน้ำ
เพชรอยากกินน้ำให้จกหน่อย
จกไม่ถึง
ก็ไม่ไม่ให้จกอ่ะ
น้ำมันหมด
ค่ะเพชรดีน้ำเพชรดีน้ำรอแป๊บนะรอแป๊บแล้วไปไปหาพี่ปั๊บไป หาพี่ปั๊บเด้อ
มาจกเร็วเพชรจก บอกให้จกไม่ได้ให้กิน จก
โอ้ออนมอนไทย
ออกออกเลยจะให้แม่กินน้ำ นะนะนะ และและ อยากกวนแม่ที่ จะให้แม่กินน้ำก่อน เพชรจริงจกทำไม นี่จกเอา
นู่นนู่นมาหาพี่ปั๊บพี่ปั๊บเก็บขยะนู่นนู่นไปหาพี่ปั๊บเร็ว เพชรเออเอาไปหาพี่ปั๊บอ่ะไปเร็วไหนไปบะ
โอ้ยเยอะป้ามันมือกล้องกระดูกดีไหม
เพชรจะจกเหรอ
เป็นไรเลือด
มาจก
มันมีตรงไหนบ้าง เออ
คันเอาคันเอาคัน
คือพระเต้บความเป็นยังไง มาเตะมาน่ะบนตู้เย็นน่ะ
มาเต็มมา
อืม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 
เอาเอาถุงยางมาด้วยถุงยางมาด้วย
หาพี่ปั๊บแล้วไปหาพี่ปั๊บแล้วจะช่วยอาจะช่วยช่วยเก็บอาช่วย
มาปั๊บไล่ว่ะ มาจก จกก่อน จกก่อน ดูด นี่กินน้ำ กินน้ำ กินน้ำจกจกนี่จก ดูดดูดดูดน้ำ ดูดน้ำกิน น่ะน่ะน่ะ
ดู
น่ะน่ะ
ดูดู
อืม
บนตู้เย็นนะบนตะกร้าบนตู้เย็นนะ
อืม จกก่อนกินน้ำมากินน้ำก่อน กินน้ำ อืม เดี๋ยวเอามาให้ใหม่
ให้น้องน้ำเพชรจกให้น้องน้ำเพชรกินก่อนนะเพชรมากินเร็วเร็วเพชร เพชรมากินน้ำเร็ว เพชร
เพชร
กินน้ำก่อนอ่ะกินน้ำกินน้ำอ่ะ
มากินน้ำก่อน
ให้น้องดูดให้น้องดูด
จกเลยจก น้อง
ไม่ต้องจับมือน้อง
น้องไม่ดูด อันเนี้ย
ดูดอ่ะดูด
อ่ะเพชรดูด บอกดูดน้ำไม่ใช่ดูด
อ่ะจะถืออ่ะให้เพชรถืออ่ะให้เพชรถืออ่ะมีน้ำไหมถือ
นี่
ถือเพชรจะถือครูเองอ่ะ
น้ำ เอา จกแล้วเอา
ไหน
ยังไม่โดนน้ำเลยเพชร มานี่แล้วไปแล้ว แม่มันหยุดกินแล้วพ่อ
แม่จะเอาไม้ฝาดไปช่วยแล้วนะนั่นนั่นนั่น
โอ้ย
ถือไปให้พ่อแล้วถือถือไปให้พ่อ
เดี๋ยวมาให้เข้าหลัง
เอาไปให้พ่อเออเอาไปให้พ่อ เอาไปให้พ่อเลยถือไปเลยอ่ะถือถือไปให้พ่อเอาไปให้พ่อ เอาไปให้พ่ออ่ะเอาไปให้พ่อแล้วพ่อรับเอา
ย่างอ่ะยังแกะเอามาเอามา
ตกแล้วนี่ถือถือมาถือไม้ไปให้พ่อแล้ว
ไปถือไหม
เพชรมาถือมากวาดไม้ไปให้พ่อเร็ว อ่ะ
มานี่ นี่เก็บมา
เก็บแล้วเก็บเอาไปให้พ่อเอาพ่อไปเก็บนะเสร็จแล้ว
เก็บมา
เก็บเร็วไหนเหยียบทำไม
ไหนเก็บแบบไหนเอาเอาเอา
เอาเก็บเก็บเก็บเอาไปให้พ่อเอาเก็บ
เอา เก็บมาเร็ว
เพชรเก็บเก็บให้ได้เอาเก็บเอาเก็บเอาไปให้พ่อเอาเอาเอาไปให้พ่อเอา
มา เอามา
เอาไปให้พ่อไหนไหนเอาไปให้พ่อก่อน
เอามา
น่ะ ไม่แล้วเก็บเอาไปให้พ่อก่อน
มาเร็วมานี่เพชร
เอา เอาไปให้พ่อเอาไปให้พ่อเอาไปให้พ่อเอาไปเก็บเร็ว
เอามา
เพชร
เอามาเร็ว แหม จะไล่ไก่
เอาให้พ่อเอาให้พ่อเอาให้พ่ออยู่ข้างหลัง
เอาเร็วเพชรเอามา เพชร เพชรจะเก็บเองเหรอเก็บเองแล้ว
ค่ะก่อนจะจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดติดตามให้น้องน้ำเพชรด้วยนะคะ
เอา มาเอามาให้พ่อ มาเออมาพ่อมา
ซับยังน้อยอยู่นะคะก็ยังไม่มีใครติดตามเยอะนะคะซับยังน้อยนะคะจะได้มีคน
มาเอ อพ่อจะเก็บไว้แล้ว มาเอาไว้
ติดตามน้องน้ำเพชรเยอะๆนะคะฝากแม่ๆด้วยนะคะในช่องพังแสงดาวแฟมิลี่นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ค่ะก็สวัสดีนะคะ
ปาล์มเก็บตรงนี้แล้วปาล์ม
สวัสดีค่ะ
เนี่ยตรงสีนี่
เออแป๊บเดียว
ยางมาด้วยถุงยางถุงหิ้ว
สวัสดีค่ะน้ำเพชรสวัสดีนะคะ
อ่ะพอถุงหิ้วให้พ่อหน่อย
ค่ะก็สวัสดีนะคะ